สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องเด้อจ้าพี่น้อง พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านจ้าคลิปนี้แม่เจี๊ยบกับสิมาหดสวนผักคือเก่าจ้าพี่น้อง แม่เจี๊ยบพามาชมสวนนะจ้าเนาะ ส้มเลยแล้วแม่เจี๊ยบกับสิหดผักต่อจ้าพี่น้องแม่เพ่นกับพ่ออ้วนเขายังมาท่านมาจากตลาดเนาะจ้าพี่น้อง โอ้ยจะเก็บอีกแล้วพี่น้องเมื่อวานแม่เจี๊ยบยังเก็บต่ำกับตายอยู่ กินข้าวเช้าอยู่เลยพี่น้องครับเอามาสวัสดี เอฟ ซี ก็ลูกมาสวัสดีท่านผู้ชมก็เลยลูกเร็ว
สวัสดีจ้า
อ่านี่ผู้ซอยพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้หัวอาหารป่ามาเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เพราะว่าอันหัวอาหารเมื่อจ้ะอยู่ร้านค้าก็บ่มีรอตากับยายเพิ่นซื้อมาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ไปเก็บก็สิพามาเบิ่งพริกแม่เพ็ญจ้ะพี่น้องว่าเน่าบ่ ว่างามแล้วพี่น้องงามคักแล้ว เริ่มจะดีขึ้นน้อยแล้วจ้ะพี่น้อง เมื่อวานแม่เจี๊ยบบ่ได้หดจ้ะพี่น้องเมื่อวาน เพราะว่ามาจากตลาดไป ไปป้าพี่น้องไปโคก ไปโคกมาคำเนาะจ้ะเมื่อวานแม่เจี๊ยบไปแง่ไข่มดแดงจ้ะพี่น้อง แง่ไข่มดแดงเมื่อวานเลยบ่ได้หดสวนจ้า บ่ได้มีไผหดเลย เลยบ่ได้หด ไปไงไม่ไข่มดแดงมาคำๆจ้ะพี่น้อง โอ้ยต้นนี้สูงเด้อจ้ะพี่น้องให้พี่น้องเฮาเบิ่งกันนะสูงบ่สูงพี่น้อง <laughs> จ้ะสูงคักสูงเนี่ย ไปแง่ไข่มดแดงมากับแม่เพ่นแม่เจี๊ยบให้แม่เพ่นเราไปเป็นหมู่เนาะจ้ะเพราะว่าเป็นยุคโขกยุคป่าผมพี่น้อง สิมาคำ หาแม่หาของเฮาไปขายเนาะจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้ไข่มดแดงออกหลายจ้ะอุ้ยพี่น้อง หน่วยใหญ่บ่จ้ะนี่ <laughs> บ่อันนี้ได้อยู่จ้ะบ่บ่เน่าเนาะ เหี่ยวคักจ้ะมัน พืชผักโอ้ยเหี่ยวพี่น้อง หลายจะเล่นน้ำเด้อ พืชผักเหี่ยวเฮาบ่ได้หดอากาศมันร้อนแห้งจ้าร้อนคักร้อนเนี่ย ละ ย่านไปเล่นน้ำเด้อลูกพี่น้องเบิ่งป่า โอ้ยเพิ่นมาถ่ายกินหัวอาหาร ตอนนี้ยังบ่มีให้กินเลย เดี๋ยวถ้า หัวอาหารมาเนาะพี่น้องเนาะ ปลาปลานี่ปลาตะเพียนจ้ะพี่น้อง แม่เจี๊ยบยังบ่เห็นลูกเพิ่นเลย บ่รู้ว่า เพิ่นอยาก เพิ่นอยากกินหัวอาหารนะพี่น้องเมื่อวานก็บ่ได้ให้ อืมเห็นแล่นลุดลัดลุดลัดลุดลัด จ้ะ ไปแม่เจี๊ยบพาชมสวนนะจ้ะพี่น้องน้ำอย่าคุ้นแน่ว่าเพิ่น เล่นน้ำน่าจะแล่นไปแล่นมาอยู่ แม่เพ็ญเฮากะ ไปซื้อแล้วพี่น้องไปเป็นหมู่พอเฮา แม่เฮาสายตาบ่เห็นหุงจ้ะพี่น้อง สายตาบ่ดีแล้วจ้ะ อู้อันนี้ปลานิ่นจ้ะพี่น้องปลานิ่นปลานิ่นปลานิ่นนี่อยากเล่นแห้งอยู่เด้อเพิ่น ลูกเพิ่นก็หลายแล้วจ้ะเพิ่นออก พูดลูกอู้ยลูกเพิ่นกำลังใหญ่จ้ะพี่น้อง ใหญ่คักละ แม่นปลาเค็งก็สิมกแซ่บแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ คุณเลยจ้ะ ปวดอุ้ยน้ำคุณเลยจ้ะเพิ่นเห็นคนมา ปลานิ่นนี่เปียงค่ะพี่น้องเปียงอันหัวอาหารเนาะ หลานลูกอย่าเล่นน้ำเด้อ พริกแง่เฮาก็งามพี่น้อง พี่น้องเบิ่งต้นนี่ ต้นนี้ดูหกดุก แต่แม่เจี๊ยบจะเว้าไปเป็นขั้นตอนเนาะจ้ะโอ้แม่เจี๊ยบก็เว้าลบหน้าลบหลังเนาะอยู่พี่น้องเนาะ แม่เพ็ญเฮาเดี๋ยวนี้แม่เฮาบ่มีแห้งเด้อจ้ะพี่น้อง เมื่อวานนี่ไปหาหมอจ้ะยามมื้อแลง ที่แม่อีกอีกประเด็นหนึ่งที่ว่าแม่เจี๊ยบบ่ได้หดสวน มาค่ำแล้วก็ ให้แม่เฮาไปหาหมอ แต่เว้นจ้ะเพราะว่าแม่เราเป็นเมียบ่คืนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เป็นเมียบ่คืนจักสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง เบาหวานเราก็ขึ้น เราบ่ได้พักผ่อนหลาย เฮ็ดแต่งานเฮ็ดแต่เวียกพี่น้องมีแต่ไปกับไปเมื่อวานก็ไปเป็นหมู่แม่เจี๊ยบซื่อเลยจ้ะพี่น้อง บ่ได้ไปเฮ็ดหยัง เพราะว่าให้เราไปขับรถให้ซื่อจ้ะ อันนี้เพิ่นก็ไป เป็น ถือกระติกให้ย่างนำก้นพี่น้องบ่ให้ไปเฮ็ดหยังอันนี้ สีดาพี่น้องเอาตัวนี้คือดกแท้ ติดหน่วยแล้วจ้ะหลายแล้ว แม่เจี๊ยบบ่ได้เฮ็ดหยังแล้วจ้ะช่วงนี้ก็สิได้เก็บแต่ผักล่ะ เพิ่นละเก็บผักไป ไปตลาดแต่ว่าผักก็บ่มีแล้วเลยจ้ะพี่น้องมีแต่ ผักอีตู หลาลูกอย่าเล่นน้ำ มีคะน้าผักอีตูจ้ะพี่น้อง อย่าเล่นน้ำเด้อลูกเด้อ เล่นน้ำเด้อ อืม เอาก็ว่าจะหัวสวนสวย อืมบักเขือเรียนพี่น้องเสียบคือเก่าหืม
เดี๋ยวเอาหินใส่นี่
ไปหัวสวนไปหัวสวนสวยแม่ ไปเว้น มันมีผักขายพี่น้องมีแต่ อันนี้ก็แม่นผักกาดจ้าพี่น้อง ผักกาดผักกาด ผักกาด ผักแม่เฮาบ่มีขายแล้วจ้ะพี่น้องเพราะว่า เฮาปลูกไว้ก็บ่ ก็หัวตะขึ้นเนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ยแดดหลายพริกเหี่ยวจ้ะพี่น้อง สะอ่อนตะหน่วยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ผักบุ้งเด้อจ้ะพี่น้องผักบุ้งแก้วเฮา ลอง ลาอย่าเล่นลูก นี่ผักกาดจ้ะพี่น้อง ผักกาดน้อยช่วงนี้ปลูกผักกาดน้อยเพราะว่าผักอย่างอื่นปลูกยาก รักษาง่ายมันผักกาดน้อยพี่น้อง โอ้ยแห้งหลายจ้ะพี่น้อง แห้งคักแห้งแน่ ลาไปเอาบัวมาให้แม่เร็วๆบัวอยู่ทางไหน โอ้ยแดดร้อนแล้วพี่น้อง แดดร้อนคัก บักอื้อบักน้ำเฮากะเหี่ยว แม่เจี๊ยบกับสิพาพี่พาน้อง หดสวนต่อนะจ๊ะพี่น้องเนาะเพราะว่าแม่เจี๊ยบมัน แดดออกแล้ว จากฟ้าวเนี่ยอยู่พี่น้องเอ้ย เจี๊ยบขอหดสวนต่อกันเด้อจ้ะพี่น้อง แม่เจี๊ยบกับว่ามีหยังหลายพาพี่น้องมาเบิ่งบักพริกจ้ะเบิ่งสวนแม่เพ็ญเฮาซื้อเนาะ หดสวนรอแม่เฮาก่อนพี่น้องเพราะว่าเราไปตลาด ยังบ่ทันมาจ้า ละ ครับ เอาบัวมาให้แม่นะเร็ว บัวบัว เร็วไปพาหดสวนให้ยายเร็ว จะเล่นตะน้ำได้ไหมล่ะ <laughs> ดื้อไรจ้ะพี่น้อง หน่อยๆ ปีนี้ก็จะเข้าโรงเรียนแล้วจ้ะเพราะว่าปกติก็ต้องเข้าแล้วล่ะ ตกหล่นมาปีหนึ่งละ เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆลูก อู้ผักบุ้งยายสิบ่งามอุ้ย ไปหดสวนใส่แม่ปะ ผักอีตูก็งามพี่น้องคะน้าก็งามอยู่ ตา มาเร็วๆ อู้ผักพริกเขียก็งามแต่เนาะผักพริกเขียยาย ใส่บัวได้ใส่ปลาบัวแม่แม่
เรียกเอาบัวหน่อย
เออผู้ปลาบัวน้อยบัวใหญ่เฮาใส่
เอา ไม่ว่าของซอยอย่างเลย
อืม พริกเขียนี่จะมันงามพี่น้องสะอ่อนพริกเขียบ่ตายง่ายเด้อจ้ะนี่มันคงทนคัก ไปเร็วๆ
เอาบัวไง
บัวใหญ่บ่ลูก บัวน้อยไหม
บัวด้วย
บัวน้อยอยู่ไส
เด้
ไปไปเอาลูกไปเอา <laughs> แดดร้อนอากาศร้อน อันเพิ่นนั่นนั่นไว้ไว้ดีจ้ะพี่น้อง น้ำบกไว้ไว้ ครับ
วัดไปไป
นั่นละครับหดเลย หดเลยลูกหดเลยกินน้ำไหลที่พี่น้องพาอีตุก น้ำบกไว้ สะระแหน่พี่น้อง แพ้ดี ไปหดหดหด กำลังงามจ้ะพี่น้องสะระแหน่เด้อจ้ะพี่น้องนี่ สะระแหน่ บรรยากาศเนี่ยมันเช้านะจ้ะพี่น้องอากาศสวยๆ เอาหดใจแม่หดใจแม่เออ เก่งหลายพี่น้องจักสิว่าจังไดดื้อก็ดื้อสุดคู่ ยามไห้ก็ไห้คัก จ้ะพี่น้อง แม่เจี๊ยบฝากช่องน้ำเด้อจ้ะกดกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่เจี๊ยบทำช่องต่อไปในเด้อจ้ะพี่น้อง ใจแม่เพ่นแม่เจี๊ยบ แล้วพอก็แม่เจี๊ยบคลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้า เอาหดมาทั้งพี่แม่ห้าทั้งแม่พี่ เตี้ย